สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มาจัดโปรชุดเซตนะคะ เป็น EP ที่ 301 หรือ 301 นะคะ EP วันนี้ราคาเซตละ 180 บาทรวมส่งนะคะ ก็เป็นโปร 3 แถม 1 อยู่นะคะ ตัวแถมยังพอมีนะคะ แต่ก็ใกล้หมดแล้วเนาะ 3 แถม 1 180 บาทรวมส่งทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ ใน 1 เซตก็จะมีไม้กระถาง 4 นิ้ว 3 กระถาง กระถางแถมก็จะเป็นลูกไม้เมล็ดกระถาง 2 นิ้วนะคะ บางเซตก็เป็นกอแบบนี้ บางเซตก็ 1 ต้น บางเซตก็ 2 ต้นนะคะ คละกันไปนะคะ ปูลงคลิปวันที่ 18 สิงหานะคะ จะเป็นรอบจะส่งวันพรุ่งนี้วันที่ 19 สิงหานะคะ เบอร์ปูที่ขึ้นให้สามารถโทรหรือแอดไลน์มาสั่งซื้อได้เลยนะคะ หรือท่านไหนสะดวกสแกน QR code ก็สามารถสแกนข้างล่างซ้ายมือเข้ามาสอบถาม หรือสั่งซื้อกับปูได้เลยนะคะ ฝากบอกลุงป้าน้าอาเนาะ ถ้าโทรมาสั่งซื้อก็บอกว่า EP ของวันที่ 18 หรือ EP ที่ 301 นะคะ เพราะบางท่านเพิ่งไปเจอมา EP ก่อนหน้าเนี้ย 3 แถม 1 เมื่อ 5 วันที่แล้วเงี้ย เอาเซตหนึ่งนะเงี้ย ปูอยากให้ดูวันที่และ EP ไว้เนาะ จะได้ไม่สับสนนะคะ เพราะว่าถ้าลงไปก่อนหน้านั้นก็คือมันก็หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเซตที่ 1 กันเนาะ เซตที่ 1 กระถางที่ 1 จะเป็นขุนรัตนาวุฒินะคะ ไม้ตัวนี้เป็นไม้กัดสีนะเขาก็จะเริ่มกัดมาแล้วนะคะ ก็คือรอให้โตเต็มที่กว่านี้ก็จะเริ่มกัดเรื่อยๆนะคะ ไม้กัดสีส่วนมากจะกัดสีช้าเนาะ แต่ความสวยคือสวยจึ้งแน่นอนนะคะ กระถางที่ 2 มันปู่โสม ด่างใบกลมนะคะ นี่ดูหน้าใบใหม่ล่าสุดนี่ ไซส์คือล้นมากๆเลยนะคะ เอาไปเปลี่ยนกระถางได้เลย กระถางที่ 2 สุดปรารถนา ตัวนี้ชอบแดดเนี่ยได้แดดหน้าเขาก็จะเป็นแบบนี้ ยิ่งถ้าเลี้ยงนอกตู้ มันก็จะกว่านี้อีกนะคะ ก็จะกัดพื้นออกแดงเลยนะคะ สุดปรารถนาก็คืออัพได้เลย กระถางที่ 4 กระถางแถมมี 2 ต้นนะคะ หน้าแดงเปื่อๆเนี่ยเล็กหนึ่งใหญ่หนึ่งนะคะนี่ เซตที่ 1 นะคะ เซตที่ 1 ดูเซตเผื่อกันสักเซต2เซตนะคะ เผื่อเซตที่อยากได้ขายไปแล้วเนาะ เซตต่อไปเซตที่ 2 นะคะ กระถางที่ 1 เป็นรวยล้นฟ้านะคะ นี่กำลังกัดหน้าแดงๆเลย รวยล้นฟ้านะคะ ถ้าซื้อเป็นกระถางก็คือ 50 แล้วนะคะ รวยล้นฟ้าเนาะ ก็คือข้อดีของชุดเซตก็คือไม่เสียค่าส่งถูกลงมาอีกนะคะ แต่เราเลือกต้นไม่ได้แค่นั้นเองเนาะ กระถางที่ 2 จะเป็นเอกวาดอร์นะคะ ในกลุ่มก็ยังขายแพงอยู่นะคะ ไม้ตัวนี้เป็นไม้ม่วงเนาะ นี่นะคะ 2 กระถางนี้ถ้ารวมส่งก็ 150 แล้วนะคะ กระถางที่ 3 ปู่โสมนะคะ ด่างใบกลมนี่ไซส์ก็ล้นแล้วนะคะ นี่คุ้มมากๆนะคะ 3 แถม 180 เนาะ กระถางที่ 4 เป็นฟอร์มกอเลยนะคะ นี่ลูกไม้เมล็ดนะคะ เซตที่ 2 นะคะ เซตที่ 2 เซตต่อไปเซตที่3นะคะ กระถางที่1จะเป็นคุ้มทรัพย์นะคะนี่ก็จะป้ายมาประมาณนี้ก็คือไซส์ล้นแล้วนะคะ คุ้มทรัพย์นะคะ กระถางที่1ตัวนี้ได้แดด มันก็จะเริ่มแดงเนาะ กระถางที่2รวยไม่เลิกรวยแล้วรวยอีกนะคะ เป็นฟอร์ม2ต้นในกระถางชื่อเป็นมงคลนะคะ ติดบ้านไว้นะคะ รวยไม่เลิกนะคะ กระถางที่2กระถางที่3จะเป็นตับเดือนเดือนมกราคมนะคะนี่ ไซส์โตๆล้นๆเลย ตัวแถมก็มี3ต้นนะคะ ใบเขียวนี่ก็คือมันไม่ได้เขียวเลยนะคะ ปูคิดว่าอาจจะกัดสีในอนาคตเนาะเพราะทรงใบเขาสวยนะคะนี่ พอไม้กัดสีเริ่มแรกเขาก็เป็นพื้นเขียวมานะคะนี่ เซตที่3นะคะเซตที่3เซตต่อไปเซตที่4นะคะ กระถางที่1จะเป็นชินนะบัญชรไม้เก่าดู นี่แหละ ไม้เก่าเริ่มแรกก็ไม่สวยเหมือนกันพอเริ่มโตขึ้นล้นขึ้นก็จะเริ่มกัดหน้ามาเรื่อยๆนะคะนี่นะคะชินนะบัญชรความสวยคืออยู่ตลอดเลย กระถางที่2จะเป็นเจ้าเวียงพิงนะคะเป็นไม้ด่างแบบนี้นะคะเป็นฟอร์ม2ต้นในกระถางนะคะปลูกเป็นฟอร์มกอได้เจ้าเวียงพิงนะคะ กระถางที่3ตัวนี้จะเป็น พัทยา นี่นะคะพัทยาใบกลมชมพู ใบเยอะเดี๋ยววันส่งล่างๆปูดึงออกให้เนาะเนี่ยอย่างเช่นใบเนี้ยก็จะเริ่มเหลือง ตัวแถม มี2ต้น2สี2หน้านะคะ เซตที่4นะคะเซตที่4เซตต่อไปเซตที่5นะคะกระถางที่1จะเป็นเทพสายรุ้งหน้าจดทะเบียนนะคะดูความด่างเขา หลอดใหม่โผล่ละยังไม่กลางนะคะเทพสายรุ้งนะคะด่างสวยๆเลย กระถางที่2ซอมบี้นะคะไม้หน้าเข้มกระดูกดำกระดูกชัด ดำหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะเนี่ย นี่นะคะเนี่ยไซส์ก็ประมาณนี้ซอมบี้นะคะ กระถางที่3นพเก้า นี่นะคะหลอดใหม่มาแล้วด่างสวยทุกใบเลย นี่นะคะนพเก้ากระถางที่3กระถางที่4ประมาณ3ต้นนี่นะคะ นี่ เซตที่5นะคะเซตที่5เซตต่อไปเซตที่6นะคะกระถางที่1จะเป็นแววมยุรา มี3ต้นเลยใหญ่2เล็ก1นะคะเนี่ย ได้แดดเขาก็จะเริ่มหน้าออกเป็นสีชมพูมานะคะ แววมยุรานะคะกระถางที่1กระถางที่2ขุนไกรนะคะนี่ใบใหม่ก็จะป้ายมาแบบนี้เลย ขุนไกรก็เป็นไม้เก่านะคะนี่กระถางที่2กระถางที่3นพเก้าก็ด่างสวยทุกใบ ใบใหม่ก็ด่างนะคะ นพเก้ากระถางที่3กระถางที่4มี3ต้น3สี3หน้า เซตที่6นะคะเซตที่6เซตต่อไปเซตที่7เป็นเซตบอนกาบเป็นฟอร์ม2ต้นทั้งนั้นเลยใครไปใครได้เนาะ พระโมกนะคะพระโมคคัลลานะไม้เก่าก็2ต้นในกระถาง นี่นะคะกระถางที่1กระถางที่2เทพนาคาก็2ต้นในกระถางเป็นบอนกาบสีเข้มแบบนี้นะคะ เซตนี้ ได้ไป6ต้นเลยนะคะ กระถางที่3สุวรรณนาคีก็2เซตบอนกาบนะคะ ส่วนตัวแถมจะเป็นใบกลมมีใหญ่1เล็ก1นี่ เซตที่7นะคะเซตที่7เซตต่อไปเซตที่8เป็นเซตไม้เก่าก็2ต้นเหมือนกันนะคะ2ต้นในกระถางเหมือนกัน กระถางที่1ตัวนี้น่าจะไม้มีหัวแล้วนะคะชมพูพานคลองเมือง มีแม่1ลูก1นี่นะคะ เอาไปเปลี่ยนดินเนาะเปลี่ยนดินแล้วก็ดูหัวเขานี่ กระถางที่1กระถางที่2จะเป็นมหาพลไม้เก่าฟอร์ม2ต้นเหมือนกัน นี่นะคะมหาพล อดีตเคยแรนะคะไม้ตัวนี้ แต่ก็นานมากแล้วกระถางที่3จะเป็นเพชรภูพานก็2ต้นนะคะไม้ตัวนี้ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะเป็นไม้สีเข้มเหมือนกันกระถางที่3กระถางที่4 2ต้นนะคะ2สี2หน้า เซตที่8นะคะเซตที่8เซตต่อไปเซตที่9นะคะกระถางที่1จะเป็นคุ้มทรัพย์นะคะ นี่ป้ายแบบนี้นี่นะคะไซส์ก็ประมาณนี้ คุ้มทรัพย์นะคะกระถางที่1กระถางที่2เป็นด่างใบกลมเป็นปูโสมนะคะนี่ กระถางที่3จะเป็น เมืองกาญจนบุรีนะคะเนี่ยโตมา สีเขาก็จะเริ่มมาเนาะแต่ตอนยังไม่โตเขาก็จะออกเป็นเขียวนะคะส่วนมากกัดสีแล้วจะก่อนกัดสีก็คือไม่มีความสวยนะคะเป็นเขียวบางท่านคือหยิบแล้ววางนะคะไม้ตัวนี้แต่เนี่ย ยิ่งโตใบจะโตกว่านี้นะคะสวยนะคะเป็นฟอร์ม2ต้นในกระถางนะคะเมืองกาญจนบุรี กระถางที่4เป็นสีแดงเปิดๆแบบนี้มี1ต้นนะคะ เซตที่9นะคะเซตที่9เซตต่อไปเซตที่10นะคะกระถางที่1ก็เป็นคุ้มทรัพย์นะคะก็จะป้ายแบบนี้ ไซส์ประมาณนี้นะคะ กระถางที่2เป็นนางมนโทไม้เก่า นี่นะคะ สวยนะคะไม้เก่ากระถางที่3จะเป็นนางรากสดเป็นฟอร์ม กอแบบนี้ นี่ นางรากสดนะคะเป็นฟอร์มกอเลยเอาไปทั้งกอเลยนะคะ กระถางที่4อันนี้ก็กอเหมือนกัน นี่ เอาไปแยกดูฟอร์มเนาะเขาแออัดนะคะ เซตที่10นะคะเซตที่10 เซตต่อไปเซตที่11ก็เป็นเซตไม้เก่านะคะ กระถางที่1จะเป็นสอนนารายณ์นี่นะคะ โตมาสวยนะคะ แดงขอบเขียวเนาะสอนนารายณ์นะคะ กระถางที่1กระถางที่2เป็นเท้าหิรัญพนาศูนย์แผงเป็นฟอร์ม2ต้นในกระถางนะคะ ตัวแผงก็สวยไม่แพ้กันเลย แต่ถ้าใครแยกไม่ออกก็จะมองว่าคล้ายนายทองเหม็นเนาะแต่สีนายทองเหม็นเขาจะนี่กว่านะคะ เนี่ยดูใบเขาก็คล้ายกันเลย2ต้นในกระถาง กระถางที่3พระโมคคัลลานะนะคะ กระถางนี้อัพขึ้น8ขึ้น10ได้เลย เป็นไม้เก่านะคะ กระถางที่4 1ต้นสีแดงนะคะนี่ เซตที่11นะคะ เซตต่อไปเซตที่12กระถางที่1จะเป็นพญาขอมดำนะคะเนี่ยเอาไปเปลี่ยนดินนะคะ ก็จะโตพุ่งๆเป็นไม้หน้าเข้มนะคะตัวนี้ กระถางที่2เป็น ธาตุบางแก้วหน้าชมพูหวานๆแบบนี้เลยไซส์ก็ประมาณนี้นี่นะคะธาตุบางแก้วกระถางที่2กระถางที่3จะเป็นตับจังหวัดจะเป็นจังหวัดกระบี่โตใบจะใหญ่กว่านี้และสีเขาจะ ปูบอกไม่ถูกปูก็มันสวยอีกหนึ่งตัวนะคะใหญ่ใบจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆกระถางที่4สีแดงเปลือกแบบนี้1ต้นนี่นะคะ เซตที่12นะคะ เซตต่อไปเซตที่13กระถางที่1จะเป็นธาตุบางแก้วเหมือนกันนี่นะคะ ธาตุบางแก้วกระถางที่1กระถางที่2จะเป็นเจ้าสัวนะคะ เจ้าสวนมีหลายหน้าเนาะแต่ส่วนมากที่สวนผ่าแล้วได้หน้านี้นะคะ เจ้าสัวนะคะนี่ นี่ กระถางที่2กระถางที่3นารีบูรพานะคะนี่ป้ายสวยๆเลย นี่นะคะ ช่วงนี้นารีสวยมาก กระถางที่4มีประมาณ3ต้นนี่นะคะ เป็นกอ เซตที่13นะคะ เซตที่13เซตต่อไปเซตที่14เป็นบอนเก่าเป็นฟอร์ม2ต้นด้วยนะคะ กระถางที่1จะเป็น จันทโครบนะคะ ไม้ตัวนี้ชอบแดดได้แดดก็จะกัดหน้าเป็นสีชมพูนะคะ ไซส์นี้ก็คือขึ้นกระถางใหญ่ได้หมดเลยนะคะ2ต้น กระถางที่2ยุทธหัตถีก็2ต้นโตเต็มที่พื้นก็จะออกชมพูนะคะ2ต้น เซตนี้ก็จะได้ไป6กระถางที่3นี่นะคะ หน้าเริ่มมาแล้วพญาสุรเสนนะคะ ก็2ต้นนะคะ ก็คือถ้าซื้อเป็นต้นเนี่ย3ต้นนี้ก็รวมส่งก็200แล้วนะคะ กระถางที่4มี3ต้นเลย เป็นกอทั้งนั้นเลยนะคะ เซตที่ 14 นะคะ เซตที่ 14 เซตต่อไปเซตที่ 15 ก็ 2 ต้นเหมือนกัน 2 ต้นทั้งเซตเหมือนกันกระถางที่ 1 จะเป็นมหาเศรษฐีนะคะ ฟอร์ม 2 ต้นนะคะ มหาเศรษฐีชนะสิสันโอ้ยขอโทษค่ะ <laughs> มหาเศรษฐีนะมีติดบ้านไว้นะคะ ชื่อเป็นมงคลนะคะ จะได้เป็นมหาเศรษฐีนะคะ กระถางที่ 1 กระถางที่ 2 ไก่สมพงษ์ตัวนี้เอาไปแยกปลูกได้เลย เพราะว่าโตขึ้นใบเขาจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ ใหญ่สำหรับปูว่า ใหญ่มากนะคะ ปลูก ต้นเดียวให้เขามีลูกสวยกว่าเนาะกระถางที่ 3 ตัวนี้จะเป็นพายแก้วนะคะ เป็นฟอร์ม 2 ต้นเหมือนกัน นี่ไซส์โตเลยนี่นะคะ พายแก้วนะคะ ตัวแถมก็ 2 ต้นนะคะ เป็นกาบนี่ เซตที่ 15 นะคะสำหรับวันนี้นะคะปูก็จัดมาแบ่งปันจุกๆเลย 15 เซตนะคะปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ